สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีดูแลแมวคลอดลูกอย่างไรให้ปลอดภัยและแข็งแรง วิธีดูแลแมวคลอดลูกอย่างไรให้ปลอดภัยและแข็งแรงนั้น ลูกแมวแรกเกิดเปรียบเสมือนกับเด็กทารกตัวน้อยๆค่ะ ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างทนุถนอมและอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของแม่แมว แต่ผู้เลี้ยงเองก็ต้องคอยดูแลทั้งแม่และลูกเพื่อช่วยให้เหล่าเจ้าเหมียวโตขึ้นอย่างมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองค่ะในช่วงสัปดาห์แรกของลูกแมวบทบาทของแม่แมวนั้นยังเป็นสิ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพวกเขาค่ะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาต้องอาศัยแม่แมวแทบจะทุกเรื่องเลยค่ะ เวลาส่วนใหญ่แล้วของพวกเขาเนี่ยจะหมดไปกับการนอนและตื่นขึ้นมากินนมแม่ของเขานั่นเองค่ะ แต่ในกรณีที่พวกเขาต้องแยกจากแม่ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ผู้เลี้ยงอาจจะต้องรับบทเป็นแม่ค่ะ โดยคอยดูแลให้นมพวกเขาค่ะ โดยการให้อาหารลูกแมวอย่างถูกต้อง ควรจะให้บ่อยๆ โดยการแบ่งอาหารออกเป็นประมาณ หกถึงเก้า มื้อภายในหนึ่งวันค่ะ แต่สำหรับลูกแมวที่จำเป็นต้องแยกจากแม่แมวตั้งแต่แรกคลอดแล้วเนี่ยผู้เลี้ยงสามารถให้ความอบอุ่นพวกเขาได้โดยการใช้หลอดไฟขนาด หกสิบ วัตต์ค่ะ เปิดห่างจากตัวลูกแมว สองถึงห้า ฟุตนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่ลูกแมวได้ค่ะ และหมั่นดูแลเขาบ่อยๆด้วยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไฟที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยไม่เป็นอันตรายกับลูกแมวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ